ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับห้าบาทนะครับ นิกเกิลนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ อันนี้ก็ออกในรูปแบบ เหรียญบางนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญนะครับเพราะว่าผมได้วาง เหรียญนะครับหรือถ่ายทำเหรียญก็สองเหรียญนะครับของปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูในลักษณะของเหรียญกันนะครับครับ เหรียญกษัตริย์นะครับ โลหะสีขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงนะครับราคาห้าบาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกมีเฟืองหยาบนะครับเนี่ย นะครับในลักษณะนี้นะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะบางนะครับเป็นเหรียญ ผลิตมารุ่นใหม่ๆนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญกันนะครับ ครับด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเป็นพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องครับบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์สรองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ครับบริเวณขอบเหรียญด้านในนะครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายใน วงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้าย มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ครับรอบนี้ไม่ได้ขยับนะครับมีโชว์ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังไว้รอนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมาบพิตรนะครับดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายในวงเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับและปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเบื้องล่าง มีเลขบอกราคาว่าห้าบาทไทยและห้าบาทอาราบิกนะครับโดยมีข้อความว่าบาทขั้น ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะครับ ครับวันที่ประกาศใช้เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับวันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่ หนึ่งมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อย นะครับสามสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูจำนวนการผลิตนะครับว่าจะ ผลิตออกมาที่เท่าไหร่นะครับครับ เหรียญห้าบาทนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ผลิตออกมาที่ จำนวนนะครับ ห้าสิบเก้าล้านเหรียญนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ แบบนี้ครับ ที่น่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่าแต่ละปีพศนะครับ เวลาหาเราก็ต้องหาปีพศที่ว่าผลิตน้อยผลิตมากนะครับ แต่ในกรณีแบบนี้นะคือผลิตน้อย ก็จะนานๆจะเจอนะครับ เราก็มัวแต่ไปดูแต่เหรียญรุ่นเก่าแบบหนานะครับ แต่อย่างบางเขาก็มีผลิตออกมาน้อยนะครับ เวลาผลิตออกมาน้อยอย่างเงี้ย น่าเก็บสะสมไว้นะครับของปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเพราะ ผลิตออกมาน้อยโอกาสที่ คนอื่นจะเจอมันก็น้อยนะครับเพราะว่าประชากรไทย ในประเทศเราเนี่ยนะครับ หกสิบกว่าล้านคนนะครับ แต่เหรียญผลิตออกมาแค่ ห้าสิบเก้าล้านเหรียญนะครับ ห้าสิบเก้าล้านเหรียญ มันเป็น ถ้าถ้า มองดูมันก็ ก็ยังขาดไปอยู่หลักล้านคนนะครับหลักล้านสองล้านคนนะครับ ที่ไม่เจอเหรียญแบบนี้นะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ของแต่ละปีพศที่ผมได้กล่าวขึ้นมาหรือว่าได้ รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันก็ อยากให้ดูนะครับว่าของปีพศนี้นะครับ อนาคตจะมีราคานะครับน่าเก็บสะสมมากนะครับครับก็ขอฝากกดกระดิ่งและ กดติดตามหนุน Channel ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ